การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนปทุมวิไล โดยใช้ระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model โรงเรียนปทุมวิไลมีการดำเนินงานตามกระบวนการการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งเป็นการดำเนินการที่ได้ยึดถือและปฏิบัติตามกระบวนการอย่างครบถ้วน และเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยใช้ระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model ดำเนินงานตามกระบวนการการประกันคุณภาพการศึกษาครบทั้ง แปด องค์ประกอบ ใช้หลักการมีส่วนร่วมและการดำเนินงานตามระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังต่อไปนี้ ระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model หมายถึง ระบบการบริหารงานของโรงเรียนปทุมวิไล ตามบริบทและวัฒนธรรมองค์กรที่มีมาอย่างยาวนาน โดยมีการจัดการความรู้และดำเนินการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model กระบวนการทำงานของระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model ได้แก่ P Participation การมีส่วนร่วมขององค์กรและชุมชน W Wellness โตหัว โตตัว โตใจ S Smart Skills ล้ำเลิศวิชาการ M Management กระบวนการบริหารจัดการ A Achievement มุ่งความสำเร็จ R Relationship ความสัมพันธ์ที่ดี Team Teamwork การทำงานเป็นทีมหนึ่งเดียวเขียวชมพู เลขหนึ่งหมายถึง โรงเรียนปทุมวิไลเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดปทุมธานี และโรงเรียนต้นแบบ To be number one
ขั้นตอนการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนปทุมวิไลมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยอ้างอิงข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และนโยบายการศึกษา สาม การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ มีการจัดระบบบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและทันสมัย สี่ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินงานตามแผนพัฒนาอย่างเป็นระบบ มอบหมายภารกิจที่ชัดเจน มีการติดตามประเมินผล และปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ห้า การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีระบบติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานทุกระดับ ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และการใช้ทรัพยากร เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นไปตามมาตรฐาน และสามารถปรับปรุงได้ตรงตามวัตถุประสงค์ หก การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการประเมินตนเองทุกปีตามมาตรฐานการศึกษา โดยใช้ข้อมูลจริงและมีหลักฐานอ้างอิง เพื่อสะท้อนคุณภาพ และใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป
เจ็ด การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานการประเมินคุณภาพภายใน มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ซา อย่างเป็นระบบ โปร่งใส นำเสนอเผยแพร่ต่อสาธารณชน และเพื่อใช้ในการวางแผนและพัฒนาในปีถัดไป แปด การจัดทำให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมให้ทุกฝ่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม การทำวิจัยในชั้นเรียน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างยั่งยืน จากการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบการบริหาร ระบบบริหารคุณภาพ พี ดับเบิลยู Smart Model ส่งผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีระบบและกลไกการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่พัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงาน การควบคุมคุณภาพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง ครูและบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกขั้นตอนตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา